บายพาสนะครับโดยวันนี้ท่านดร.คงศักดิ์ ตอนนี้ก็จะได้เห็นนะครับให้น้องๆนักเรียนได้เห็นวิธีการ จะเห็นว่าวันนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านบริเวณหน่วยงานหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ถนนที่เทศบาลจะดูแลอยู่ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ใน วิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาวันนี้นอกจากทีมนี้ก็เข้าไปดูแลเพราะฉะนั้นวันนี้หัวหน้าทีมสำคัญเนี่ย ได้มีโอกาส เด็กๆนะครับที่เรา ได้ต่างชัดเจนนะครับคือ เต้นระโบ ขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับองค์การส่วนภาคสามสีก็เป็นทีมนะครับ ผู้ว่าผู้ ขอเชิญยืนด้านหลังท่านผู้ว่าเลยนะครับ หลังเลยนะครับ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีแบบ
แต่ไม่เหมือนกันนะผู้หญิงใส่กระโปรงนะ กระโปรงแดงนะ ทางกรมศิลป์วันนี้นะผู้แทนกรมศิลป์ก็มานะครับทางอุทยานก็มาคุณลุงพี่ๆนะครับใช้คำว่าพี่ๆแล้วกันนะครับ อาจจะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรากว่าจะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งให้มันโตได้มันลำบาก ปัญหาโลกเราเยอะพอละ ลุงป้าๆด้านหลังเนี่ยทุกคนเลยนะครับ มาหลายส่วนเลยนะฮะลองเรามี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านก็ยังอยู่กับเรานะครับจริงๆแล้วท่านอยู่กับเราตลอด ถ้าเรารู้จักคำสอนของท่านนะครับ แล้วก็สิ่งดีๆที่